เอ้ยทิวทัศน์ ถ่ายผ่านกระจก
สูงนี่ไหม อุ้ยขึ้นไปวะเนี่ย
อืม
มือนะ
บ่กล้าขึ้นป้อม
มากล้าขึ้นรอบมือ
กล้าเสี่ยง เป็นหยังทางใต้มันจะก้อนหินเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งติเต
โอ้โห
เขื่อนอุบลรัตน์10 กม.
มัน หลง
สั่งต้องย่องตอนนั้นเป็น
ว่าอยากไปนั่งหลินหินก่อนของบนนั่นเอง นั่นเป็นก่อนของบนนั่น
เปลี่ยนภาพมาจากมือ
โอ้ยเราขึ้นไปได้ด้วยนะ
โอ้มีทางขึ้นได้ว่า มันบ่มีทางขึ้นแล้วล่ะ มีถ้ำมีทาง
ไปจะตุ่มหำก่อมาเนาะตะเกาแล้วก็มาอยู่
เราบ่สักแล้วอ่ะบ่มีแห้งมาเลย
เออแม่นบ่มีแห้ง
บ่มีแห้ง
เป็นหนัง
เก็บขิงเก็บหยังไปทั่ว
เที่ยงแล้วมันไถเป็นว่าเขา
ไถหน้าดิก็ไถ เป็ดเป็ดอีก
ถนนริมเขื่อนอุบลรัตน์
ซุ่มน้ำมันก็นุ่นอยู่โคตรเอง
หินแต่ก่อนใหญ่
ซุ่มน้ำมันก็นุ่นดี
เมื่อเงินคอยจะไปจอดหน้าตลาดสดก่อนเข้าไปตลาดก่อนเขาจังคอยหามีผู้อยากได้สมปลาอยากได้ผักอยากได้หยังบัดนั้นเขาจังไปหนาเขื่อนข้าว เดี๋ยวกันแล้วน้ำก่อนก่อน